สวัสดีค่ะ วันนี้ดาจะมาแนะนำการทำพื้นลายดอกไม้ดอกเล็ก ให้ดูกันนะคะ อันนี้ตะกร้าจะใบเล็กมากนะคะ ดาไม่ได้ทำเป็นคลิปเพราะว่าเวลาดาทำแล้วมือมันจะไปบังเวลาทำแล้วมันก็จะมองไม่เห็นดาก็เลยทำเป็นลำดับภาพทีละขั้นตอนมาให้ดูนะคะอย่างนี้เห็นไหมคะมัดปูแค่3ตัวเริ่มจากตรงกลางเสาแล้วก็เสริมเชือกไปทำทีละนิดละนิดทีละเส้นนะคะ ช่วงนี้ก็ร้อยกลับไปกลับมาร้อยขึ้น1เส้นร้อยลง1เส้นนะคะ ตรงนี้ก็เริ่มค่อยๆลดเชือก แล้วก็เป็นการเก็บ พันแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรา ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
ตะกร้าใบนี้มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ 10 เซนติเมตรกว่าๆนะคะ ถ้าเป็นการมัดปูทำพื้นธรรมดาก็ตัดเชือกอยู่ที่ประมาณ 10 เท่า ของเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ แต่ดาจะทำแบบมีลายการพัน ลายการพันก็จะใช้เชือกอยู่ที่ประมาณ 12-14 เท่า แล้วแต่ลายการพันว่ามากหรือน้อยนะคะ แต่ลายที่เราจะทำจะมีลายการพันค่อนข้างเยอะ ได้ตัดที่ 14 เท่า คือเส้นละ 140 เซนนะคะ ตัดเชือกมาประมาณ 20 เส้นค่ะ ประมาณนี้ ตะกร้าที่มีลายการพันเราจะทำด้านในตัวตะกร้านะคะ มือก็จะต้องล้วงเข้าไปข้างในนะคะ เพื่อให้ลายขึ้นมาด้านบนเวลาเรามองลงไปนะคะ เริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มจากร้อยเชือกข้างเสาและมัดปูยึดเสาเป็นตัวตั้งต้นตัวแรกนะคะ แล้วก็ร้อยเชือกมัดปูด้านข้างอีกข้างละตัวนะคะ เพื่อที่เป็นฐานไว้ก่อน ต่อไปเราก็จะทำการเสริมเชือกด้านข้างนะคะ กะดูที่กะว่าร้อยมาแล้วพอดีนะคะ พอได้แบบนี้แล้วเราก็เอาสีแดงเป็นเส้นแกน สีฟ้าเป็นเส้นพันนะคะ ทำการ พันเลยค่ะ จะได้มาตามรูปภาพนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะเสริมเชือกอีกสีหนึ่งคือเราใช้สีม่วงนะคะ เราก็เสริมเชือกเส้นใหม่เข้าไป เชือกเสริมสีม่วงเราจะพันไปตามแนวเส้นแกนสีแดงนะคะ แต่ต้องลอดแนวสีเขียวด้วยนะคะ จะได้มาแบบภาพนี้เลยนะคะ นี่ได้พอมาประมาณนี้เราก็ เอาสีแดงเป็นแนวเส้นแกนสีฟ้าพันนะคะ เราก็จะได้มาประมาณภาพนี้นะคะ ต่อไปก็ เอาแนวสีแดงมามัดปูกันค่ะ ได้แบบประมาณนี้ใช่ไหมคะ มัดปูแล้วต่อไปเราก็เสริมเชือกข้างนะคะ ดูว่าร้อยรูไหนและเอามามัดด้านข้างได้พอดีนะคะ เราก็เสริมเชือกเข้าไปนะคะ แล้วเราก็มัดปูด้านข้างนะคะ ได้มาประมาณนี้ แล้วเราก็เสริมเชือกด้านข้างอีกข้างละเส้นเอาไว้สำหรับพันนะคะ เสริมเชือกมาแล้วเราก็พันยึดไว้นะคะ เชือกได้ไม่ลื่นไปลื่นมา แล้วเราก็เอาแนวสีแดงเป็นเส้นแกนสีฟ้าพันนะคะ พอพันแล้วก็จะได้มาลักษณะนี้ แล้วเราก็เอาสีม่วงด้านล่างค่ะ เอามาพันแนวสีแดงต่อนะคะ ขณะพันอย่าลืมลอดแนวสีเขียวนะคะ พันแล้วก็จะได้มาตามลักษณะนี้เลยค่ะ ต่อไปก็เอาสีแดงเป็นแกนสีฟ้าพันนะคะ เราก็จะได้มาแบบนี้ แล้วก็จับมัดปูนะคะ ตามแนวสีแดงนะคะ มัดปูตามวงกลมสีแดงนะคะ แล้วก็ นี่ได้มัดปูมาแล้วก็ประมาณนี้เลยค่ะ ต่อไปเราก็จะเสริมเชือกด้านข้างนะคะ ดูรูที่กะว่าพอดีนะคะ แล้วมัดปูด้านข้าง คราวนี้ปูก็จะเป็นแถวเสมอกันละ ต่อไป เรามัดปูก่อนเนาะ พอมัดปูแล้วเราก็แยกค่ะ สีแดงเป็นเส้นแกน สีฟ้าพัน ทำแบบเดิมเลยค่ะ ทำเป็นจั่วรับดอกไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะเอาสีม่วงมาพันตามแนวสีแดงนะคะ ก็ทำแบบนี้ค่ะ วนไปเรื่อยๆ ลักษณะจะเป็นแบบเดิม พอพันแล้วเราก็เก็บกลีบดอกไม้ด้านข้างนะคะ เอาแดงเป็นแกนสีฟ้าพันนะคะ ก็จะได้มาตาม ภาพนี้เห็นไหมคะ ต่อไปเราก็มัดปู พอมัดปูแล้วเราก็เสริมเชือกข้างนะคะ เรามัดปูก่อนเนาะ มัดปูได้มาประมาณนี้ แล้วเราก็เสริมเชือกข้างให้ปูเป็นแถวเสมอกัน เราต้องทำไปทีละแถวดูระดับแถวปูให้ เป็นแนวเดียวกันตลอดนะคะ เสริมเชือกข้างนะคะ ดูรูที่ว่าพอดีอะค่ะ เอาแบบ มาทำแล้วกำลังดีสวยๆ เลือกรูได้เลยสองข้างเว้นระยะให้เท่ากัน เนี่ยได้เป็นแถวเดียวกันแล้วเห็นไหมคะ แล้วก็เอาสีแดงเป็นแกนสีฟ้าพันไปเลย เราก็จะได้แนวแบบนี้ แล้วเราก็เสริม จะทำลักษณะเดิมแบบนี้ไปตลอดเรื่อยๆนะคะ ต่อไปเราเอาสีม่วงมาพัน พอเชือกสีม่วงเราหมดเราก็ใส่เส้นใหม่เข้าไปนะคะ แล้วก็เอาปลายไปไว้ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเก็บไปเชือกด้านล่างก็พันไปตามแบบเดิมเลยค่ะ แนวเดิมนะคะ จะได้มาลักษณะประมาณนี้ แล้วเราก็เก็บกลีบดอก เอาเชือกแนวสีแดงมาเป็นเส้นแกนนะคะ เก็บกลีบดอกค่ะ มาถึงตรงนี้เราจะสังเกตเห็นด้านข้างนะคะ ว่าชิดขอบตะขาบแล้ว เราก็จะไม่เสริมเชือกนะคะ เราจะเอาเชือก2เส้นริมไปร้อยที่รูตะขาบนะคะ ร้อยขึ้น1เส้น ร้อยลง1เส้น เพื่อเอากลับมาทำต่อนะคะ แล้วเราก็ใช้แนวสีแดงเป็นเส้นแกนสีฟ้าพันรับดอกเหมือนเดิมนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอาสีม่วง ขึ้นมาพัน กลีบละ2เส้น 2เส้น เว้นรอดให้ถูกนะคะ ได้มาตามภาพนี้เห็นไหมคะ แบบเดิมเลย แล้วเราก็เก็บกลีบดอกนะคะ พอเก็บกลีบดอกได้แล้วเราก็เตรียมมัดปู สังเกตดีๆว่า แนวปูเราอยู่ในแนวเดียวกันหรือเปล่านะคะ ตรงหรือเปล่า นี่เห็นไหม แนวปูเราตรง แล้วเราก็เอา2เส้นริมไปร้อยตะขาบกลับมาทำต่อเรื่อยๆเรื่อยๆ จนมาถึงอีกช่องหนึ่งค่ะ แล้วเราค่อยลดนี่ประมาณนี้ เราก็ ทำดูว่า2เส้นริมชิดตะขาบหรือยัง ถ้ายังไม่ชิดเราก็ ทำต่อไปเรื่อยๆ อันนี้ทำ กลีบรอรับสีม่วงนะคะ แล้วก็เอาสีม่วงขึ้นมาพันทำกลีบนะคะ ได้แบบเดิมนะคะ แล้วก็เก็บ กลีบไปเรียบร้อยแล้วเราก็มัดปู เวลาเราจะดูว่าร้อยริมแบบไหนเช็คที่ระดับแถวปูนะคะ ว่า ปูเราตรงแล้วด้านริมเป็นยังไงนะคะ เราจะต้องปลดออกหรือว่าร้อยตะขาบกลับมาทำนะคะ เห็นไหมคะ อันไหนพอชิดแล้วเราก็ร้อยลงไปเลยค่ะ ไปนะทำต่อได้เราก็ร้อยรูตะขาบขึ้นมาทำดอกต่อนะคะ แบบเนี้ยเช็คไปเรื่อยๆดูริมนะคะ ดูภาพตรงริมขอบตะขาบนะคะ ว่าพอมันชิดแล้วเราจะร้อยกลับขึ้นมาทำ เราก็ทำดอกต่อไปพอ ทำเสร็จกลีบแล้ว เก็บพอทำเสร็จกีบแล้วนะคะ เก็บกีบเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมัดปู พอมัดปูแล้วก็ดูริมนะคะ ริมชิดแล้วเราก็ร้อยเชือกลงไปไว้เก็บด้านล่างเลยนะคะ เราก็ทำลักษณะนี้ค่ะ เช็คพื้น เช็คดอก เช็คลายให้พอดีกับพื้นของเรานะคะ ค่อยๆดูไปทีละขั้นตอนในการทำนะไม่ยากเลยค่ะ สามารถไปทำได้กับตะกร้าทุกใบเลยนะคะพอทำเนี่ยเต็มดอกพอดีละ เดี๋ยวเราก็จะไปเก็บเชือกลง พื้นกันนะคะ
นี่เราทำเสร็จแล้วนะคะ ลายก็จะชิดขอบตะขาบแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะร้อยเชือกลง รูตะขาบเลือกลงรูตะขาบแบบว่า ให้แบบว่า มันตรงๆไปอย่างนี้เลยนะคะ แบบรูละ2เส้นนะคะ ลงขอบตะขาบเนาะ ดาไม่ได้ทำ คลิปวิธีการทำให้ดูนะคะเป็นลำดับภาพ เพราะว่ามือเนี่ยมันแหย่เข้าไปเนี่ยไปเข้าไปทำเงี้ย มันก็จะบังหมดแล้ว มันก็จะไม่เห็นเห็นไหมคะ ดูเป็นลำดับภาพเนาะดาอธิบายให้ละเอียดอยู่นะคะ เดี๋ยวเราก็เริ่ม ร้อย เก็บเชือกตัวนี้เลยนะคะเดี๋ยวไปพันด้านล่างกันนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้2เส้นก็หารูลง รูไหนแบบว่าลงไปแล้วแบบว่าเชือกเนี่ยแฉกออกมาแบบว่ากำลังสวยอะไรเงี้ยค่ะ ก็ร้อยลงไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปร้อยรูกันเลยค่ะ อันนี้ร้อยลงคู่สุดท้ายนะคะ เราก็เลือก รูนะคะ แล้วก็เอา2เส้น รูหนึ่งดาจะร้อย2เส้นนะคะ เอาเหล็กแหลมนำทางแล้วเราก็ จะ ร้อยลงไป ดาไม่ทำคลิปให้เพราะว่าเวลาถ่ายเวลาดาทำเนี่ย หูมันจะมาบังแล้วมือดาก็เลยบังเนี่ยเห็นปะมันจะซูมไปโฟกัสตรงนั้นไม่ได้แล้วหูมันต้องบังไงคะ ดาแบบอย่างนี้ไม่ได้นะตอนร้อยดาก็เลย ทำเสร็จแล้วแต่ก็ให้ดูชัดๆเห็นไหมคะว่าเราก็เลือกรูร้อยลงให้แบบว่า ให้ลายแบบกำลังสวยเราชอบแบบไหนเราก็ร้อยลงรูนั้นเลยเห็นไหมคะเนี่ยประมาณเนี้ย จากภาพเมื่อกี้นะคะ ที่ดาทำเสร็จแล้วยังไม่ได้ร้อยเชือกนะ อันนี้ดาร้อยหมดแล้วเห็นไหมคะ เราก็ทำถ้าเป็นไปได้แบบว่าหาภาพนิ่งดูนั่นได้นะคะ ดาก็ทำไปเรื่อยๆ เสริมเชือกต่อลายมันก็จะแบบว่าไปหาพอดีกันต่อลายกันได้พอดีนะคะ ต่อไปเราก็มาเก็บเชือก พลิก ด้านล่างนะคะ เราก็ดึงให้ทุกตัว ปูนั่นชิดเลยนะคะ เชือกทุกอันชิดขอบตะขาบนะคะ แล้วเราก็เลือก เชือกเส้นริมข้างใดก็ได้นะคะ ดูที่ว่าเขายาวพอที่จะเป็นเส้นแกนให้เราพันได้หมดนะคะ ดาใช้เส้นนี้แล้วกันเนาะ และดาก็พันโดยให้ปลายเชือกเข้ามาด้านในนะคะ อันนี้เป็นเส้นแกนนะคะ และเชือกต่อไปก็เป็นเส้นพันนะคะ เราเอาเส้นแกนไว้บน หันทิศเส้นพันให้ถูกว่าเราจะเข้ามาข้างในใช่ไหมคะ แล้วก็วางทับกันแบบนี้ เส้นแกนอยู่บน เส้นพันอยู่ล่าง เราก็พันเลยค่ะ เส้น1พัน2ครั้งนะคะ แล้วก็พันไปทุกเส้นเลยค่ะ เส้นละ2ครั้ง2ครั้งแค่นี้ค่ะ มันก็จะอยู่ ก่อนที่เราจะพันอย่าลืมนะคะ ว่าต้องดึงตรงนี้ให้ชิดให้ลายมันพอดีก่อนไม่ให้เชือกมันห่างเกินไปนะคะ แล้วตรงนี้ มันจะห่างนิดนึงไม่เป็นไรนะคะ เราก็ปล่อยไปอย่างเงี้ยแล้วเราก็มาเอาเส้นต่อไปตรงนี้พันเลยนะคะ เพราะการพันมันจะทำให้เชือกมันอยู่ดีกว่าการมัดแล้วก็ลนไฟปล่อยไว้นะคะ พันลักษณะนี้ค่ะไปเรื่อยเลย ดึงให้ชิดก่อนแล้วค่อยพัน เส้นแกนอยู่บนเส้นพันอยู่ล่างแล้วก็พันค่ะ หันทิศเส้นแกนกับเส้นพันให้ถูกทิศที่เราต้องการนะคะ แล้วเราก็พันเลย หลักการการพันก็คือจับทิศปลายเชือกให้ถูกแล้วเราก็หันไปทางด้านนั้น แล้วเราก็พันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็พันแบบเนี้ยไปตลอดแนวเลย เอาเชือกมาไว้ด้านในอย่างนี้นะคะ ดึงให้ชิดก่อนแล้วค่อยพันนะคะ เส้นหนึ่งพันสองครั้ง เราก็พันไป ตลอดแนวเลยค่ะ ทุกเส้นเลย ดึงให้ชิดนะคะ ก็พันให้ครบทุกเส้นเลยนะคะ ช่วงนี้เราก็ดึง พันพอตึงๆระดับมือเรานะคะ แค่ดึงให้เขาชิดขอบตะขาบมาแล้วเราก็พันปกติ เส้นสุดท้ายแล้วนะคะ เอาเส้นแกนมาพันเส้นพันสัก2ครั้งกันเชือกหลุดนะคะ แค่นี้เห็นไหมคะ เราก็จะได้ พันเก็บเชือกพื้นแล้ว แล้วก็ตัดเชือกลนไฟนะคะ หรือใช้หัวแร้งตัดได้เลย อันนี้นิดเดียวดาขอเป็นกรรไกรตัดนะคะ ลนไฟ ตัดให้เหลือความยาวประมาณครึ่งเซนนะคะ ตัดออกหมดเลยนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ลนไฟนะคะ ลนพอเป็นปุ่มๆ ให้เขาไม่หลุดอะค่ะ ประมาณนี้เอง พื้นข้างล่างเราก็จะได้มาประมาณนี้นะคะ และด้านในเราก็จะได้มา แบบนี้ แบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เผื่อใครอยากทำนะคะ ได้มาประมาณนี้เลย วิธีการทำถ้าเกิดเป็นตะกร้าทรง มนทรงแบบว่าตรงๆทรงเหลี่ยมนะคะ เราก็ร้อยเชือก มัดปู ให้เป็นแนวตรงไปก่อนแล้วเราก็เสริมพันไปเรื่อยๆไปที่ทำไปทีละชั้น ด้านข้างไม่ต้องกังวลนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะเสริมไม่ได้ พอเสริมแล้วเขาจะเข้าลายได้พอดีอยู่แล้วนะคะ ตะกร้าทรงไหนก็ได้อะยกตัวอย่างอย่างตะกร้าอีกใบนะคะ ที่ดาทำลายนี้ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แค่นี้ก็ได้พื้นตะกร้าสวยๆใบเล็กๆของลูกสาวมาแล้วนะคะของดา สีก็จะหวานๆหน่อย ใครชอบคลิปนี้ดากดไลค์ให้คลิปนี้ดาด้วย กดแชร์เพื่อแบ่งปัน และก็กดติดตามที่ช่องธิดา อินฟินิตี้ไว้นะคะ รับรองค่ะว่าจะมีคลิปดีๆมาให้อีกแน่นอนเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ